กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่สี่สิบเจ็ดครั้งที่สิบเจ็ด ตอนที่สอง บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสัมปยังวตาสังเกสุวิหารติกปิวัสมิงมหาวนีมหาตาสังเกนะติปเจหิภิกขุสเตหิตเปวะอันเตหิสตาหิจารุตาสังโตหิเยปจาริเรนะสังกิตาโหเตภวันตังสัญญาณภิกขุสังกัจจา อัตโขจตุนาสุทากานิยิกานังเทวนังเอตาหาโหติอายังโขตาสังเกสุวิหารติกปิวัสมิงมหาวเนมหาภิกขุสังเกนะติปัจเตหิภิกขุสเตหิตเวติตาเทห เตสตเตหิตโตราสุขีเทวตาเยปุเยนะสังกิตาโหเทวันตังสัญญาณติโกสังกัจจายมะยัมปิเยนะวะทานิเตนุปาสังฆมิยามะอุปาสังฆมิตวะภะคะวะโตสันติเกปัจจกถาพยามนันติอะระโขตาเทวตาเตนะสาปีนะมาภะละวาปุริโสสัมมาสิตังวาปะหังปะเรสยะปะตังวาปะหัง สัมมา สัมมิยาเยนะ เอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตะ ระหิตาภะคะวะโตปุ ระโตปาตุระหังสุอะระโขตาเทวตาวันตังอภิวตาเอกมันตังอรัตสุเอกมันตังทิตาโขเอกาวตาวันโตสันติเกอิมังกตังอภาสิมหาเรโมวะสมิเทวกายาภิกันตา อาคาหตาอิมังอภาสยวะกิยานะเอวะอภาสิตาคติตัง นาโขอปราเทวตาวันโตสันติเกอิมังกถังอภาสีอโกภิกขโวสังฆาตุติติตานังรังรังเทวหิตาเรอติเตเทวตาวิติอริยติติปฏิอตาติอรโขอปราเทวตาวันโตสันติเกอิมังกถังอภาสีเทวตาอีรังเทวตาวิตังโยตัสเม เอระหิตาสุวาวิวลาลกุมาสกันตุสุสูนาคติอตโขอปราเทวตาวันโตสันเต เออิมังกถังอภาสิเยกิเจพุทธังสนังกตาเตนะตากติตังอนารุจิงยะยามันนุสาเตสังระยังระตันติ อัตโขภควาภิกขุวันติเยวยาวิกตานังโลกตาสุเตเทวตาสันติปตาโหเตเตสานังสติภิกขุสังกัจจายเยปิเตภิกขเวเหสุงอิสมานังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตานังเอตมะเยวะ เทวตาสันติปติตาเหสุงยถาปีมหังระหิเตสิเปภิกขเวสันตินานังหันโตสัมมาเตสัมปิภวันตานังเอตมะเยวะเทวตาสันติตา อันเตยถาปีมหังระหิตาเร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 มิภิกขเวเทวกานังนาหิภิกขเวเทวยังนามามิตังสุดานังอุตานังริเกโรธาสังสิวิเตเท เตโขเตภิกขุภวันโตปัจจโสสุงภควตาเอตทะโวจะ ทิโลกามนุษย์ยมิงทันทาคุมภาวะสิตาเยติตาสิโกนังปหิตตาสมาหิตาปตุสิยาวรสินาโลมา ภิสัมพุโท โอตตามานะสุสุทาวิ วิปปัสสนามานาวิลาวิญโยปัจจสเตยันดาวเนกปิลาวะติเวยโตอมันติสตาสมเกระสเน เอวกายาภิกันตาริวินาภิกขโวเตจาวะมุงสตาวุตนังสวนังเอตังวะหุงยนังวะสุตานัง อเปเกรตามัตตกุงอนังอตังอตตินังติตังเอกังสมนัง อามานุสานามัตตสุงอาเปเกนะตามัตตกุงทิสาสภาภุกา หุงตัจจาสพังอภิชยาวะกิวนาจักุมาโตอมันติสตาสเกนะเนเตเอวกายาภิกันตาเตวิชานาข้าภิกโวเยโวหังกิยามิตมิอหิอนุสัตโตสันตตะยะขากากุมภากปิวัตวาอิทิมันโตยุติมันโตวนาวันโตยสันติโนโมทามานาภิกามุงกุณังสมิติงนัง ยะสานกายะสายขานันมิโนทิมันโตยุติมันโตนาวันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงกุณังสมิติงนัง อาตาธิกายะสายขานันตวนิโนทิมันโตยุติมันโตนาวันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงกุณังสมิติงนัง อิเจโตสุรสายขานันตวนิโนทิมันโตยุติมันโตนาวันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงกุณังสมิติงนัง เอตมิตาวิสัสายขานันทิมันโตยุติมันโตนาวันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงนาสมิติงนัง โมทานะ โอมิโลลาโกสขา เสสนางวิโยนางสตังสขานังปิวิสเตคุมมิโลลาโกโสคตมิติงนังสุรวนิกาภิสังราชาลาสโสสาวติกันตวนาทิปถังราชาสันติโสปุตตปิตตะภะโอชนะมาราทิมันโตยุติมันโตนาวันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนาสมิติงนัง พระ อินาจทิสังราชาโสปสาวติกุมนาธิปติมหาราชโสปุตตาปิตตาโหทานามาราทิมันโตยุติมันโตนามันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนาสมิติงนัง ปัจฉิมทิสังราชาวิรุณปโกสาตินาคนาคานาธิปติมหาราชาสันติโสปุตตาปิตตาโอทานามาราทิมันโตยุติมันโตนามันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนาสมิติงนัง อุจจาระ อุตตรจาริสังราชาวิเอโรสัพพสาวติอาคานานาธิปติมหาชาสันติโตปุตตาปิตตาพุทธนามาปราทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนาสมิติงนัง ปุริมาทิสังรัตโสสักเอเนวิรุณโกปจาวิรุณโกอุเวโรวิทัติสังรัตโตมหาราชาตมันตาตตุตุติตาเลนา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 เวนะกาปิรวัตเวเตตังนโนทาสาอากูวนิสาตตาเมมายากูเอนตุเทวันตุวิภูจวิโตสหสนุโนโนจากินุวันตุนิวันตุขานโนโหสาจะเทวาสุโตจะมาลลิงเสโนขปโลนะโลราชานโนตโก นาคูปสิงโกภวะเทวาสุยาวาเอกังกตังโนกันทวามาโลโนนะอภิกามุนังนมิติวนังอัตกูนาปาตาลาเอสายกาสัมภะวิวาคูยกาสาวิกานุโนระจังสุขานาคาสโน เอวโนหาโคโสคัสมิติงวนัง เยกนะกาลาเจตาหานิบาเยสันติกันนิราคูเวยาสาเตตามัตมาสิตาตวนาอิติสัทธานังอภิกตาอนัตตาปฏิสัมปันโนเขมะมะยิโตสันตปฏิอุปามหายันตานาคาตุปนาตละนะมากังสุพุทธัง จิตาวริหันเตนะมุตตะสุราสิตังละโตเตหิมันโตสันติโนวัสนาวิตมาอุราเทวสาอิตติสุจิติเยระโนวัสนาจัตุตาวิตตังสเพเวโรนคาตยาวริงเตนัง อาอุปตมะคุงสมโยนาทิอันนันเตภุนามิติงวนัง อาโปเตเทวาปฐวีเตโชวายโยนะมุลุงอรุณารุณาเทวาสมุริการุณารุณาริกาอากูเทวาอริโนเตเทกายาสเพนันนิจิมันโตยุติมันโตนะวันโตทัสันติโนโมทามานาภิกามุนาตมิติงวนังเวทุเทวาสริยตาทุราเทวราทุราทุราเทวารุณารุณาสุรุกาเทพารุยาปารุณาอาจารยาปุริสราโคมนาวตการุณาเสนาเทโตโครุณาบรินตโว พระเถเทกายาเพนันนันวานิโนอิทิมันโตยุติมันโตนะวันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนาตมิติวนาตกูนาภูเทวาสัพพุรานิตาโรชาจาอุมามานุสุกาสรุณาสาธรรมาจา อาจุตาจาเลอเนรคาตรุยาอาคูอาคูนาสันติโนเตเทกายาสเพนันนันโนอิมันโตยุติมันโตนะวันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนาตมิติวนาตมนามนาอาหารธรรมนามนุสามนุสิตานิกาอาคูอาคูโนสิกาอาคูโอเรวาโรสิกาตาอากาอาคูเรวาสันติโนสเตกายาสเพนานันตวายที่มันโตยุติมันโตวนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนาตมิติวนัง สุกุมาลุนาคูหาหานาคูอากาอาเกกาวิกาโนอาโนโนริกาวิกาเตเตเทกายาสเพนานันตวานิโน ทิมันโตยุติมันโตนะวันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนาตมิติวนังเขมิยาวิตายามากันยาเลโรนิกาวาเรโรนิกาภวานิกาวิโรอาคูนะอาคูนิตาเตเทกายาสเพนานันทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนาตมิติวนัง ฉันเทเทเทวยาตเพกนันตุโนนอนเยวานอนจุงเยเสติเรคาโนนาโนติรังโอติเตระนังเทวานังนาคังกริวาติตังธรรมาปรมุตโตจาอุนายุโตสหานาติโตจะอุปคาตมิติงวนังธรรมนานุกังนาติอุตโนสิมันโตกุจโมสันติโนเสเทกราคูปนาวสิโนตเตตโตอาคาปริมโตเทตปันติเตสินเตติเวโลเกมะเนวิกันเตสามิกา อะเอถาตตาปะนังเอนังวัฏภูโวตตังวริสเทวโสนจราหุตะ เอตามเหโตกะนังเสยาปณิตาหานันโตตาเอรังยถาภุเมโกนโนสุจโกตโตสุตาติสุโกยถังยาตนุ ปิญญายาวะอิราตกุมาตโตมันสิตตาสเกนะเนเตมนะนาวิกันตาเตวิสโพ เตจาภะมุสกาลุนังนังเนขังกยุงเนหลังโลปิจยุงอเประกาเรติไลโนนติลาบุเรรกาเตชะเนตุตาติ